สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Blue Archive นะจ๊ะ โดยในวันนี้เนี่ยก็มีตัวละครใหม่เนี่ยเพิ่งเข้ามาเลย กับ นี่เลย โนอาชุดนอนกับยูกะชุดนอนนั่นเอง ซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็จะมาตามหาแค่ยูกะตัวเดียวพอ เพราะว่าอยากได้แค่ตัวเดียว งบเราก็มีอยู่แค่เนี้ย46,000 นิดๆแล้วผมก็เปิดไปแล้วอยู่2โลใช้ตั๋วฟรีไป ดูซิว่าวันนี้เราจะหมดตูดกันเท่าไหร่ ไปโลที่3ไม่รีรอไม่รอช้า ไปครับ โอ้โหฟ้ามาเลยวะ <laughs> เมื่อกี้เขียนยู กะ ไม่ยูกุ <laughs> โอ้โหไม่มีอะไรข้างนั้นอะ
正義実現委員会、
ได้เป็นอาซูมิ
羽川蓮先生の指示をお待ちしております。
เกลือ โลที่4ไปต่อ เฮ้ยมาว่ะชมพูว่ะ ยู กะมาแน่นอน ตัวแรก และตัวเดียวและจบเลย โอ้โหไม่ใช่ ฉันมาที่นี่เพราะได้ว่าจะมีงานเทศกาล
こんにちは、先生。
มิกะโอ้โหหลุดเลท
本の中の物語のように、
โอ้
私たちの物語が
ไปละ
始まります。
หลุดเลทตัวที่1แล้วกดแบบทีเผลอ โลที่5แล้ว กลิบ <laughs> กลิบสคริปต์เลย โอ้โหกลิบจริงกลิบจริง คลิปแล้ว
それで、今から何をすればいいの？
ไม่ได้เลยเลยอะ จุกหลอกตู้โนอาหรือเปล่ากลับมาตู้เดิมแล้วกดไปต่อเป็นโลที่6ใช่ป่าวะจำไม่ได้ <laughs> แล้ว ฟ้ากิบฟ้ากิบ ฟ้ากิบฟ้ากิบ <laughs> เอ้ยเอ้ามาว่ะ โอเคอยู่ตัวที่8นะ
試練が怖いと。小さいからってなめないで。
ยูชิมิ
お会いできて嬉しいです。
ไอริ
ミレニアムサイエンススクール。
กับโอทามะ ไปเรื่อยๆไปเรื่อย
小さいからってなめない。
ๆยังอีกตัวหนึ่งหรือเปล่า
少女は
ปึ๊บมาละ จบ เดดวินเทอร์ อะไรวะเนี่ย
レッドウィンター連邦学園のボア。
มารีนากีเผา
本の中の物語のように、
คลิปเลย โอเค
私たちの物語が始まります。
เพิ่งออกมาสองรุ้งกับ6โล ไปต่อ เลยโลที่7ไปครับ มาแล้วแล้วมาแล้ว แล้วมาจริง สเต็ป ลายเซ็นยูกะ <laughs> ไม่น่าเขียนอย่างนี้ เฮ้ยตัวที่6อ่ะ
怪我をされた方はいらっしゃいますか？
เซรีนะ
怪我をされた方はいらっしゃいます。
double เซรีนะ
ミレニアムサイエンス。
ไปต่อ
会えて嬉しい。説明や解説が必要。
ที่4ละ มาแล้วลุงอย่างนี้ เรียบร้อยหลุดหรือเปล่า โอ้โหหลุดเป็นโดอาไอ้เหี้ยหลุดเป็นโดอา
日々を記録しに参り。
แล้วยูกะอยู่ไหน
バルキューレ警察学校のキリノです。
โอ้คลิป
皆さん、手を上に上げて
<laughs> หลุดเป็นโนอาเลยจะเชื่อ กลับตั้งสติแบบโลที่7เราได้โนอามาแล้วแต่ไม่อยากได้อยากได้ยูกะ ไปเลยโลที่8ฮึบ เฮ้ยมาแล้วไม่เขียนละยูกะมาเขียนคำว่าโนอามาแน่นอน เขียนไงวะ เขี <laughs> ยนโนอาเนี่ย โหตัวสุดท้าย
怪我をされた方はいらっしゃいます。
เซรีนะมา1
学園給食
จูริมา2
正義実現委員。会えて嬉しい。
ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆ
説明や解説が必要な。
ตัวที่อะไรครับไม่ได้นับด้วย
解説が怪我をされた方はいらっしゃいます。ミレニアムサイエンス。
ยังไม่มาอีกอะ
試練が怖いと。
ตัวหนึ่งหรือเปล่าฮึบมาแล้ว
ゲヘナ学園
โอ้โห หลุดเลทโอ้โหแล้วซ้ำด้วยนะ
氷室セミです。
เซนะ
以後お見知りおきを。
เครียดเลย <laughs> ไปครับโลที่9ถือว่าได้มาตัวหนึ่งอะแต่เราขาดอีกตัวหนึ่ง มาอีกหรือเปล่าโอ้ไม่มาวะ เขียนยูกะภาษาไทย <laughs> โอ้ไปมีอะไรเกิดขึ้นนะ
試練が怖いとき、
คลิป
苦難に負けそうなとき、私が一緒に立ち向かってあげましょう。
โลที่10ไปครับผม โอเค มาวะ ยูกะ <laughs> เขียนไว้ยูกะเนี่ยแหละ ปึ๊บ เฮ้ยมาสองลุงอย่างนี้
小さい
มาหรือเปล่าตัวที่1โยชิมิไปครับรันยาว
怪我をされた方はいらっしゃいます。
สองตัวต้องมาสักตัวเถอะวะ <laughs> มาสักตัวเถอะ
怪我をされた方はいらっしゃいますか？
ปึ๊บมาแล้ว โอ้เรียบร้อยปิดจ็อบ มาแล้วครับกับโลที่10ยูกะชุดนอน
時間に呼び出すなんて。
เรียบร้อย complete
怪我をされた方はいらっしゃいますか？私。
อีกตัวหนึ่งแถมไปอะไร เฮ้ยเอาตัวใหม่ เป็นตัวอีเวนต์ ฟูบุกิชุดว่ายน้ำโอเค
風花です。
10 โลครบ2 ตัวถือว่าคุ้มอยู่
食べたいものがあったら、いつでもおっしゃってください。
กำไรแล้วกำไรแล้วได้มาโนอามาแถมมา1ตัว โอเคก็ประมาณนี้สำหรับการเปิดกาชา กับตู้รอบนี้นะก็ตู้เนี่ยก็จะ หมดเขตวันที่24 มิถุนาก็ถ้าใครอยากได้ก็เปิดแล้วกัน <laughs> แต่ไม่ใช่ตัว limited นะรอลุ้น rate ได้วันนี้ก็ complete ละ ได้มาแล้วได้มาแล้วถือว่าเราได้ยูกะแล้วก็โนอาเนี่ยได้มาแถมด้วย ก็คุ้มอยู่สำหรับ10 โล100 รอบ คุ้มละเจอกันคอนเทนต์หน้าไปละบ๊ายบาย